เอาละครับก็กราบสวัสดี YouTube และผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็มาอยู่กันในรายการ Obito TV และก็มาอยู่กันใน map Blox Fruits กันแล้วนะซึ่งในวันนี้ก็จะมาสอนทำดาบไอเซนนะฮะซึ่งดาบไอเซนนะฮะก็จะเป็นดาบที่แบบว่าสามารถซื้อด้วยราคา หนึ่งพันห้าร้อย Robux ได้นะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้รีวิวนะเพราะว่าตอนนี้ยังทำไม่สำเร็จเลยนะคุณผู้ชมแต่คลิปนี้จะมาสอนทำก่อนแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมได้ไขปริศนาได้แล้วนะครับผมอ่ะขั้นตอนแรกเลยนะคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมครับไปที่หลังเกาะแรกตรงนี้นะฮะนี่ หลังเกาะแรกตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็มันจะมีเกาะที่มีดำๆแล้วก็พื้นสีแดงนะผู้ชมแล้วก็มาที่นี่ครับผม แล้วก็ทำการตีบอสที่เกาะนี้นะผู้ชมตี monster ที่เกาะนี้นะครับหา orb demon เยอะๆนะครับมันจะเป็น orb demon หน้าตาแบบนี้นะระดับ legendary นะครับเนี่ยก็ orb demon นะครับเนี่ยหาไปเลยจากการตี monster ภายในเกาะนี้นะหาเยอะๆยิ่งดีนะเพราะเราต้องเอาไปเสกบอสนะผู้ชมนี่ฮะพอเราได้แล้วนะครับเราก็กลับไปที่เกาะแรกนะครับแล้วก็ไปที่โลกสองนะผู้ชมนี่ฮะก็ขออนุญาต reset ตัวเตกนะฮะ มาฮะก็ไปที่โลกสองเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับก็โลกสองก็ให้เรามาที่หน้าเกาะแรกโลกหนึ่งแล้วก็กด warp new world ตรงนี้นะฮะนี่เลเวลห้าแสนไปได้เลยครับผมเอาละครับก็หลังจากที่คุณผู้ชมครับมาที่โลกสองแล้วนะฮะให้คุณผู้ชมเนี่ยไปที่เกาะบอสนะฮะมันจะอยู่ข้างข้างๆเกาะแรกตรงนี้เลยนะมันจะมีข้อความบอสตรงนี้นะที่โลกสองนะคุณผู้ชมอ่านี่ก็คือเกาะใหม่นะฮะ อ่าแล้วก็มาที่นี่ครับผมมาที่นี่นะฮะแล้วก็จากนั้นเนี่ยเราก็จะเจอกับอีจิโกะนะครับนี่ มันจะมีอิจิโกะตรงนี้ให้เราเนี่ยเอา orb demon นะครับที่เราไปหาจากโลกหนึ่งมานะครับผมเนี่ยเอามาเสกบอสได้เลย มันจะเป็นบอสอิจิโกะนะผู้ชมนี่แล้วก็ทำการเสกแล้วครับผมแล้วก็จะเป็นบอสอิจิโกะตรงนี้เลยนะฮะ แล้วเราก็ตีตัวนี้เลยครับจนกว่าจะ drop orb soul นะครับมันจะเป็น orb soul นะคุณผู้ชมนะฮะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะฮะก็ให้เราเนี่ยหาจากการตีบอสตัวนี้เลยนะครับอิจิโกะนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองตีดูซิว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับผมใช้ผมใช้เซตเลลี่นะครับนี่ยิงระยะไกลได้ครับนี่ฮะเออคนเดียวไหวครับใครที่มีเซตนี้นะบอกเลยว่าทำแบบนี้สบายครับผมนี่ฮะเพราะว่าบอสอิจิโกะแม่งตีโคตรแรงนะครับคุณผู้ชมมันยิงมันยิงเซโร่ใส่ผมทีเดียวผมตายเลยนะครับผมผมตายเลยนะฮะนี่นะฮะดูซิว่าจะ drop หรือเปล่า เอาละครับก็ตอนนี้บอสก็แตกไปแล้วนะฮะคุณผู้ชมแล้วผมก็เกลือด้วยนะฮะนี่ครับให้เราเนี่ยหา orb soul มาเลยหาเยอะๆยิ่งดีนะคุณผู้ชมหามาสักประมาณห้าสี่ห้าลูกครับผมนะฮะไม่ก็ลูกเดียวก็ได้นะครับแต่ว่าผมแนะนำให้หาเยอะๆนะครับกันเกลือนะคุณผู้ชมพอเราหาได้เยอะแล้วนะไปคุณผู้ชมครับไปที่เกาะตรงนี้นะฮะตามผมมาครับผมซึ่งมันจะเป็นเกาะตรงเนี้ยนะครับผมนี่นี่นี่มันจะเป็นเกาะที่อยู่หลังเกาะอีเวนต์นะครับแล้วก็มาที่นี่ครับผมอ่ะเดินทางมาแล้วครับนี่ฮะเกาะนี้เลย มาถึงกันแล้วสำหรับเกาะนี้นะครับคุณผู้ชมอยู่ข้างหลังเกาะอีเวนต์โลกสองนะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยให้เราเนี่ยมาหา orb evo นะครับเนี่ย อ่า orb evo นะครับไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะให้เราเนี่ยหาจากการตีเบคอนเบคอนฮาคิโอกาส drop หนึ่งเปอร์เซ็นต์หาเยอะๆนะครับผมเรามี orb orb soul เท่าไหร่เราก็หา orb อาร์เนี่ย orb event เท่านั้นนะเอ้ย orb evo นะครับผมเราก็หาตามแบบว่าที่เรามี orb soul นะครับจากการตีบอสอีโกเนาะนะฮะพอเราได้มาแล้วนะครับเราก็กลับไปที่เกาะแรกโลกสองนะครับ แล้วก็ warp กลับโลกหนึ่งนะคุณผู้ชมนะฮะพอเราได้แล้วนะคุณผู้ชมนี่ฮะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ากลับโลกหนึ่งทำไงฮะนี่เราก็มาที่เกาะแรกก่อนนะครับที่โลกสองนะแล้วก็เกาะแรกโลกสองมันจะมี เอ็น พี ซี อยู่ตรงนี้แล้วก็ทำการกดตัวนี้ไปเลย แล้วมันก็จะ warp กลับโลกหนึ่งนะให้คุณผู้ชมกลับมาที่โลกหนึ่งฮะ อ่ะพอเรามาถึงแล้วนะผู้ชมโลกที่หนึ่งนะฮะ ให้เราเกิดมาก่อนนะครับเกิดมาก่อนแล้วก็ตามด้วยอ่าขอปิดเสียงเพลงหน่อยนะครับผู้ชมนะฮะ มามาที่โลกหนึ่งอะไรใช่ไหมนะครับเราก็มาที่นี่ครับ มาที่โต๊ะครับโลกหนึ่งนะฮะกดดูฮะนี่มันจะมีแบบว่า Orb Hollow นะผู้ชมให้เราเนี่ยใช้ Orb Soul นะครับเราก็ตามด้วย Orb อีโวนะครับเนี่ยเพื่อทำ Orb Hollow นะคุณผู้ชมเพื่อทำการ craft นะครับผมโอกาสได้นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสโอกาสที่มันจะแตกหรือว่าโอกาสที่มันจะไม่สำเร็จก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเออโอกาสที่มันจะสำเร็จก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับผมส่วนไอ้ปูไทยนี่มันทำอะไรก็ไม่รู้ครับเพราะว่าเออผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะเป็น อีเวนต์หรือไม่ก็อัปเดตหน้านะฮะก็ให้เราเนี่ยหานี่ไปนะครับผม Orb Hollow หาหนึ่งชิ้นไปเลยนะครับผมพอเราได้ Orb Hollow มาแล้วนะครับเราก็กลับไปที่โลกสองเลยครับผู้ชม นะเรา craft สำเร็จใช่ไหม Orb Hollow นะไปที่โลกสองครับผม อ่า พอเรามาที่โลกสองครับผู้ชมนะฮะ แล้วก็ไปที่เกาะอีเวนต์โลกสองเลยครับอ่าไปที่เกาะอีเวนต์โลกสองนะฮะคุณผู้ชมนี่ฮะ เปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บนะฮะ แล้วหลังจากนั้นนะมันจะมีแบบว่ามอนมอนตัวใหม่ที่เกาะอีเวนต์นะคุณผู้ชมนี่ฮะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะ แล้วก็ทำการตีพวกนี้นะเพื่อหาผ้าปิดตาของไอเซนนะครับมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้นะคะ พอเราเจอแล้วนะฮะเรามี Orb Hollow นะที่ครับจากเกาะแรกโลกหนึ่งนะครับแล้วก็ตามด้วยผ้าปิดตาไอเซนนะครับเราก็มาแลกตรงนี้ได้เลยที่เกาะโลกสองนี่ตรงนี้แหละครับคุณผู้ชมนะฮะ Aizen Sosuke จากเวียดนามนะครับโอเคก็ตามนี้เลยครับหากใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม Robux ขอแนะนำร้านนี้เลย dzeedshop ร้านขายดีแกตัน Blox Fruits นะมีบริการกด game pass และผลปีศาจถาวรนะฮะแล้วก็มีบริการรับเติม Robux แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์หากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะ เอาละครับก็ตอนนี้เรามารีวิวดาบไอเซนกันดีกว่านะผู้ชม <laughs> แล้วน้องเขาแต่งตัวเป็นอะไรวะเนี่ยเฮ้ยนะฮะขอบคุณรหัสจากน้องนโมนะครับเนี่ยโอ้โหน้องนีโมนะครับผมเนี่ยให้รหัสพี่ยืมรีวิวนะฮะการแต่งตัวช่างจ้าบซะเหลือเกินท่านผู้ชมแม่งเฟี้ยวกระดาบไอไอเซนอีกแล้วเนี่ยนะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูดาบไอเซนกันเลยนะฮะแล้วก็หน้าตาของมันรูปทรงเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะก็จะไม่มีปลอกดาบนะฮะก็จะเป็นดาบยมทูตนะผู้ชมนะฮะอ่ะโอเคพระเอกจากภาคพระเอกภาคฟินซี่นะครับมาดูกันว่ามันจะเก่งขนาดไหนนะฮะการฟันครับ นี่การฟันก็จะคล้ายๆแบบว่าซีคาเกโน่นะแต่ว่าสีมันจะจางกว่านะเป็นสีม่วงนะผู้ชมนี่ฮะ ส่วนท่าแรกเลยนะฮะ ว้าว เย็ดเควิถีมารนะผู้ชม โอ้จับมากเลยท่านี้ครับยิงไกลด้วยครับนี่ฮะ เป็นการใช้วิถีมารนะครับทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยโดนเข้าไปเต็มๆครับโดยที่เราแค่ยืนมองเฉยๆเลยนะฮะเอาเฮ้ยข้างหลังก็โดนด้วยนะครับผมนี่ฮะวิถีมาร วิถีมาร ว้าเฮ้ย skill แม่งเท่ว่ะนะครับผมเอาท่าท่าที่สองนะครับ โอ้เป็นการแบบว่าเออเปิดพลังแรงดันวิญญาณนะผู้ชมโอ้แรงดันวิญญาณโคตรแรงเลยครับผมนี่ฮะท่าที่สอง cooldown เร็วมากนะครับนี่ เป็นการ stun คู่ต่อสู้นะให้โดนแบบว่ากดดันด้วยวิญญาณอ่าแรงดันวิญญาณนะฮะนี่ท่าที่ท่าที่หนึ่งก็เป็นการ stun นะครับส่วนท่าที่สองก็เป็นการใช้แรงดันวิญญาณนะฮะโอ้โห พระเอกจากภาคควินซี่นะครับผมโอ้โหนะครับยูฮาบัตน่าจะเหนื่อยเจอไอเซนแบบนี้นะฮะโอ้ ไอเชี่ยยูฮาบัตก็ยูฮาบัตเถอะนะครับผมโอเคท่าที่สามครับ เฮ้ยท่าที่สามทำอะไรไม่รู้ฮะเหมือนเป็นการแบบว่าตัดนะฮะแล้ว cooldown มาเร็วด้วยไงนะครับ เนี่ยท่าที่สามครับ cooldown หนึ่งวินะครับผม เฮ้ย มันกระโกงเกินไปแล้วนะครับผมเออขี้โกงขี้โกงนะฮะโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูที่เกาะบอสเกาะอีเวนต์กันดีกว่านะผู้ชมท่าสามเนี่ยนะครับ คือมันขี้โกงไปเป้านี่ฮะก็เป็นการตัดรัวๆฮะ นี่กดด้วยดันกดดันด้วยแรงดันวิญญาณแล้วก็นี่ฮะ โอ้โห นะฮะท่าสอง cooldown มันเร็วโพด แต่ระยะมันก็ไม่ได้ไกลแบบเวอร์เหมือนท่าเลขท่าสองนะผู้ชม นี่ท่าเลขก็ถึงตรงนู้นเลยนะฮะแล้วก็ต่อไปท่าที่สี่ครับผม
波動の救助。
โอ้วิธีมัน เฮียโคตรเท่เลยครับผมที่เขาล่ำลือกันว่าเท่นักเท่หนานี่ไงคือมันเท่จริง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดตัว F นะ
これからは私が天に立つ。
เฮียโคตรเท่ครับผม นะฮะก็ท่านี้น่าจะเป็นการฮิวเลือดตัวเองนะผู้ชม นี่ ให้ monster มันต่อยเออนี่ฮะฮิวเลือดเหมือนจอสมิธเลยครับแต่ไม่ได้เป็นอมตะนะผู้ชมมันก็มีโอกาสที่เราจะตายได้นะครับนี่ฮะ แต่ดูกันนะฮะโอ้โหแล้ว cooldown มันเร็วมากไอ้ cooldown มันตัดแป๊บเดียวนะฮะจะใช้ได้อีกแล้วนะฮะนี่ยังไม่หมดเลยนะฮะ อันที่เปิดมายังไม่หมดเลยอันที่จะใช้ได้มันจะมาอีกแล้วนะครับผมนี่มันจะกดได้อีกแล้ว นี่ เฮ้ย แล้วมันเท่มากเลยฉาก cutscene นะผู้ชม
これからは
มึงตายซะยูฮาบัต ถึงเวลาตานของแกแล้วนี่นะครับผม ไอ้เชี่ยอิจิโกะก็อิจิโกะเหรอวะไปบวกกับอิจิโกะกันดีกว่าครับเมื่อเห็นพลังมาแล้วเนี่ยนะครับผมก็คิดว่ามันน่าจะโกงแน่ๆครับผม
耐え難い天の座の空白も終わる。これからは私が天に立つ。
มึงตามซะเถอะอิจิโกะนี่วิธีมันฮะแล้วก็ตามด้วยท่าสองแรงดันวิญญาณครับโอ้โห อิจิโกะบอกกูไม่ได้ขยับเลยนะฮะท่าที่สามครับต้องใช้ท่าที่หนึ่งตลอดนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะตายเอานะครับแต่เราไม่ต้องกลัวครับเรามีอมตะครับนี่ฮะ เรามีอมตะครับคอยบอกว่าเออทำการโจมตีเรื่อยๆนะฮะนี่ฮะ เราไม่ต้องกลัวเราตายแล้วครับมันก็สามารถโจมตีได้เรื่อยๆครับบางท่านี้เป็นอมตะด้วยนี่ อ่ากดฟันกดฟันอย่างเดียวกดฟันอย่างเดียวเอาแรงดันวิญญาณก่อนเลยฮะ นี่แล้วก็กดฟันอย่างเดียวฮะนี่ครับไม่เคยกลัวครับเพราะเราไม่ตายแน่นอนครับนี่ฮะเฮ้ยพลังจะหมดแล้วเปิดท่าไม่ตายแล้วฮะ อ่า ultimate ครับคือการแบบว่าฮิวเลือดรัวๆครับ เหมือนเป็นอมตะเลยอะนะครับผมเวลาต่อสู้เนี่ยน่าจะโกงน่าดูนะผู้ชม และตอนที่เปิดโหมดนะครับทำ damage ด้วยครับผู้ชมดูดิ โอ้โหแล้วมันเลงด้วยนะไปตอนเปิดโหมดครับผม นี่ฮะ แรงดันวิญญาณรัวๆเลยวิธีมัน เฮ้ย คือเราไม่ตายนะครับ พอเราได้มาแล้วเราไม่ตายหรอกนะครับเนี่ยนะครับ นี่ท่าสองท่าสองท่าสองนี่กดได้รัวๆนะคุณผู้ชม สาม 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 สามเรียบร้อยฮะโอ้เฮ้ย อิจิโกะไม่ได้เกิดแต่คิดดูน้องนะฮะคือมันโหดโพดมันโหดแห้งนะครับผมเอาละครับก็ขอบคุณรหัสจากน้องดีโมนะครับที่แบบว่าให้พี่ยืมรีวิวนะถ้าน้องไม่ให้พี่ยืมเนี่ยพี่คงไม่รู้หรอกว่ามันจะโกงขนาดนี้นะฮะตอนแรกก็คิดว่ามันก็คงจะเก่งแหละแต่พอได้ลองกับตัวเนี่ยมันเก่งแห้งนะครับผมนี่ มาดู skill ซ้ำกันดีกว่าฮะท่าที่สามครับผมนี่ท่านี้ cooldown โคตรเร็วอะนะครับแล้วก็ท่าที่สี่วิถีมาร
波動の救助。
นี่ฮะ
黒棺。
ใช้วิถีมารแล้วก็ตัดใส่กองอีกโอ้โหเย็ดเข้เป็นบอสเป็นพี่พี่ก็ตายแล้ววะเนี่ยนะฮะ
耐え難い天の
นี่ท่านี้เท่สุดนะครับแต่เป็นท่าที่เปิดเปิดแบบว่าเปิดโหมดนะฮะเปิดโหมดอมตะนะคุณผู้ชม นี่ฮะ ยมทูตคนนี้มันน่ากลัวจริงเลยฮะเห็นแล้วขนลุกเลยนะครับผม โอ้โหต้องรีบหานะผู้ชมผมคิดว่ามันน่าก็น่าจะหาง่ายอยู่หรอกแต่ว่ามันแบบมันหาง่ายเพราะว่ามันไม่ต้องไปลง dungeon ไงมันก็แค่เสกบอสนะผู้ชมนะฮะโอกาสตอบมันอาจจะยากแต่ว่าหาง่ายเฮ้ยแต่ว่าตรงนี้มีแอร์เซนหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะอ่าที่โลกสองนะครับมันอาจจะมี Easter egg ก็ได้นะครับผู้ชมนะครับ Easter egg เซนนะครับไม่มีนะคุณผู้ชมอ่าโลกหนึ่งนะมันจะมีตรงนี้นะฮะแล้วก็เออเกาะบอสนะฮะเกาะบอสก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะก็รู้สึกว่าสีมันจะไม่เหมือนโลกหนึ่งแล้วก็ภูเขาไฟด้วยนะครับแล้วก็มังกรนี่เหมือนกันอยู่นะครับเออเหมือนมันก็จัดเรียงเหมือนกันแหละเนาะแต่ว่าไอ้ตรงวงกลมมันจะเป็นสีดำกับสีแดงนะครับผมเอาละครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคุณผู้ชมก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะฮะแล้วก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า